เมษายน รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก
ไดโนเสาร์ที่ตัวตัวที่สูงที่สุดเท่ากับตึกหกชั้น และหนัก ห้าสิบ ตันหรือมากกว่า ไม่มีสัตว์บนบกในปัจจุบันที่จะเทียบเท่าได้
เปิดเผยทุกความลับของร่างกายไดโนเสาร์ ผ่านภาพสามมิติจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ พวกมันสูญพันธุ์อย่างไร ใน การล่มสลายของยุคไดโนเสาร์
แถวนี้เรียกว่ายอดเขามาโบโรทำให้ผมนึกถึงคอนเวล
ท่องไปในดินแดนลูซอนกับไนเจลมาเวนส์สำรวจชีวิตสรรพสัตว์บนเกาะที่ใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์ในเปิดป่าฟิลิปปินส์
เมียนมา หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าพม่า เป็นดินแดนแห่งเจดีย์ทองนับพัน ที่ตั้งอยู่กระจัดกระจายไปทั่ว
สัมผัสสถานที่สุดงดงามในพม่า เรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านโบราณสถานมรดกแห่งเอเชียใน เมียนมาดินแดนมหัศจรรย์ ติดตามฝูงกวางแดงที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนเทือกเขาอัลไต ดินแดนเวิ้งว้างห่างไกลของไซบีเรีย
ตอนนี้เราจะล่าพวกมันจากที่นั่น ถ้ากวางหนีไปสองตัวสามตัวก็ไม่ต้องไล่ตามนะ
ใน กวางผ้าฝ้ายสีแดง เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนเมษายนทางช่องสำรวจโลก Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า